ค่ะคลิปนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะที่นางรำกำลังรำบวงสรวง แซนโกนตาบูชาบรรพบุรุษนะคะประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เราจัดขึ้นปีนี้นะคะตรงกับเดือน ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก เดือนกันยายนนะคะ นะคะซึ่งจะซึ่งก็จะจัดขึ้นทุกปีนะคะ นะคะซึ่งวันที่อาจจะคลาดเคลื่อนกันบ้างวันสองวันอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าจัดขึ้นทุกปีของเดือนนี้แหละนะคะ เป็นงานแซนกลตาบูชาบรรพบุรุษนะคะพี่ๆน้องๆนะคะ ในเขตอำเภอสังขะก็มาร่วมรำบวงสรวง นะคะหลังจากที่นะคะเราทำพิธี บวงสรวงท่านพระยาเชียงคะสังขบุรีศรีนครอัจจะซึ่งท่านก็เป็นผู้ก่อตั้งนะคะเป็นเจ้าเมืองคนแรกที่ก่อตั้งอำเภอสังขะนี้ขึ้นมานะคะ นะคะก็จะมีการบวงสรวงท่านก่อนหลังจากนั้นเราก็เตรียมของเซ่นไหว้แซนโกนตาบูชาบรรพบุรุษเป็นลำดับต่อมานะคะหลังจากนั้นช่วงบ่ายๆ ประมาณ สามถึงสี่ โมงเย็นนะคะก็จะมีการรำบวงสรวงนะคะถวายท่านนะคะถวายเป็นการรำบวงสรวงนะคะเพื่อให้ ชีวิตนะคะให้ชีวิตของลูกหลานชาวสังขะเนี่ยมีความร่มเย็นเป็นสุขนะคะเราก็ได้รำบวงสรวงถวายให้กับท่านนะคะเป็นการบูชา บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะซึ่งท่านก็ได้ปกปักรักษาชาวลูกหลานชาวสังขะให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขมีอยู่มีกินนะคะแล้วก็ร่ำรวยนะคะก็มีความโชคดีกันทุกๆครัวเรือนในเขตอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ ท่านนายอำเภอก็ ท่านก็ได้ลงมือนะคะลงมานะคะสร้างความอบอุ่นให้กับน้องๆพี่ๆนางรำด้วยนะคะโดยท่านก็ท่านนายอำเภอได้ก็มาร่วมนะคะท่านนายอำเภอได้มาร่วมรำกับนางรำด้วยนะคะซึ่งภาพก็ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้เองนะคะ ซึ่งมี สุภาพบุรุษท่านหนึ่งนั่นแหละนั่นแหละนะคะเป็นนายอำเภอ นะคะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ ค่ะก็เป็นอันว่างานรำบวงสรวงแซนกลตาบูชาบรรพบุรุษก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธี ผ่านพ้นไปด้วยดีด้วยความประทับใจและเป็นภาพที่สวยงามนะคะมากๆเลยนะคะพวกเราลูกหลานชาวสังขะนะคะร่วมแรงร่วมใจกันให้ความร่วมมือกันทุกๆครั้งเลยขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะคะก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะทุกคนนะคะไปก่อนนะนะเจอกันคลิปใหม่นะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ